แจกสูตรกาแฟเย็นสูตรนมสดจากหนังสือ หนึ่งร้อยเอ็ด สูตรเครื่องดื่มครับ เริ่มต้นด้วยน้ำร้อน สามสิบ มิลลิลิตรครับ เลือกกาแฟผงสำเร็จรูปในแบบที่เราชอบได้เลยนะครับ ใช้ปริมาณ สาม ช้อนชาหรือประมาณ หก กรัมครับ จากนั้นคนให้ละลายก่อนนะครับ แล้วตามด้วยน้ำตาลทราย สอง ช้อนชาครับ ถ้าชอบหวานน้อยก็ไม่ต้องใส่หรือว่าลดน้ำตาลเหลือ หนึ่ง ช้อนชาก็พอครับ คนให้ละลายเข้ากันอีกครั้งครับ ตามด้วยนมข้นหวาน ยี่สิบ มิลลิลิตรนะครับ คนให้ละลายอีกครั้งนะครับ แล้วต่อด้วยนมสด หนึ่งร้อย มิลลิลิตรครับ นมข้นจืดอีก สี่สิบห้า มิลลิลิตร สูตรนี้ก็จะได้กาแฟเย็นสูตรนมสดแบบเข้มข้นหอมมันเลยนะครับ ในขนาดแก้ว สิบหก ออนซ์ครับ